สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะก็วันนี้จะมาเล่านิทานเหมือนเดิมนะครับ ก็นิทานเรื่องนี้เป็นนิทานเกี่ยวกับกระต่ายนะครับเดี๋ยวเตรียมไปชมกันเลยนะครับไปเจอกับคุณลุงต้นไม้กันเลยนะครับ
สวัสดีครับเด็กๆวันนี้ก็เจอกับลุงต้นไม้อีกแล้ว ลุงต้นไม้ก็มาทำหน้าที่เล่านิทานให้เด็กๆฟัง เพลินๆ นิทานเรื่องนี้ก็มีชื่อว่ากระต่ายแสนกล กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว สมัยดึกดำบรรพ์นู่นนะณพื้นที่อันไกลโพ้น ก็จะมี เจ้ากระต่ายเกิดขึ้นมาเจ้าเสือ เจ้าเหยี่ยวเจ้าไก่ เกิดมาร่วมกันในหมู่บ้านนั้น ตั้งแต่เด็กๆก็เป็นเพื่อนกัน ก็อยู่มาอยู่มา เจ้าเสือกระต่ายไก่เหยี่ยวก็โตเป็นหนุ่มแล้ว วันหนึ่งเจ้าเสือก็มานั่งชุมนุมคุยกับเพื่อน ก็เอ่ยขึ้นว่าเฮ้ย ไอ้เกลย เรานี่ก็โตกันเป็นหนุ่มๆกันแล้ว เราว่าเราแยกตัวออกไปทำมาหากิน ไปอยู่ตามป่าตามเขาไปทำไร่ไถนาของเราดีกว่า เอ็งเห็นด้วยไหม ไอ้เจ้ากระต่ายบอกเออดีเหมือนกันนะไอ้เหยี่ยวก็เห็นด้วย ไอ้เจ้าไก่ก็เออแจ๋วเลยว่ะอยู่บ้านนอกคอกนามันก็ดีเหมือนกันนะเงียบๆดี ก็พากันไป ลาพ่อลาแม่ ก็พากันไปตั้งรกราก ไปสร้างกระท่อมอยู่หัวไร่ปลายนาทำมาหากิน เช้ามาก็ออกทำไร่ไถนาคราวนี้ก่อนจะออกไปก็ตกลงกันว่า ทุกวันจะต้องมีคนอยู่บ้านคนหนึ่ง คอยทำกับข้าวหุงข้าวหาข้าวไว้ให้กินเพราะสามคนไปทำจะได้เหนื่อยกลับมาจะได้กินได้เลย ก็ตกลงว่าจะทำเปลี่ยนกันคนละวันคนละวันคนละวัน วันแรกเจ้าเสือก็อาสาก่อนเลยอ่ะวันนี้ แกไปทำนาข้าอยู่บ้านอย่างนี้ เดี๋ยวข้าจะหาของอร่อยอร่อยไว้ให้กิน วันนั้นตกเย็นมา เพื่อนก็กลับมาถามว่าเออเสือเอ้ย มีอะไรกินบ้างวะวันเนี้ยเสือบอกโอ้ วันนี้ของอร่อยเด็ดๆเลยไปจับฟางมาได้ตัวหนึ่งอย่างเงี้ยเนี่ยทั้งทอดทั้งนึ่งทั้งอุ่นทำอะไรสารพัดให้กิน เพื่อนก็กินกันอร่อย โอ้โห ชื่นใจแหมไอ้เสือนี่มันเก่งเว้ยจับฟางควางมันโอ้อร่อย รุ่งขึ้นอีกวันหนึ่ง เจ้าเหยี่ยวก็รับอาสาแล้วว่าวันนี้วันข้าและ เองไปทำไร่ไถนาเถอะเดี๋ยวข้าออกหาอาหารเอง พอเช้าเพื่อนไปเจ้าเหยี่ยวก็ออกบินถลาล่อนไปตามท้องฟ้า ล่อนไปที่แม่น้ำไปดู เจ้าเหยี่ยวมันตาคมนี่ มันเห็นปลาว่ายมานี่มันมองเห็นแต่ไกลแล้วมันก็โฉบฟืดลงมา ก็ จับ ปลาได้เอาปลามาทอดมาต้มมาปิ้งมาย่างเย็นมาเพื่อนก็ได้กิน ไอ้เจ้ากระต่ายเนี่ยทุกวันมันก็จะแวบทุกวันแหละแวบมาดูไอ้เสือว่าเฮ้ยมันจับกวางยังไงเห็นหมดแหละแอบมาทุกวันแหละ ดูเจ้าเหยี่ยวว่าเอ้ยมันจับปลายังไงก็เห็นหมดอ่ะ พอวันต่อมาก็ถึงเวลาเจ้าไก่แล้ว ไอ้เจ้าต่ายก็เป็นคนสุดท้ายเลยนี่ถึงเจ้าไก่ เจ้าไก่ก็เช้ามาโอ้กูจะทำอะไรเพื่อนกินดีวะเนี่ย อ้าวเดี๋ยวทำของเด็ดเลยว่างั้นเนี่ยเจ้าไก่ก็ถึงเช้ามาก็ ตั้งหม้อข้าวหุงข้าวเลยเอาหม้อมา ขึ้นบนปากหม้อก็กระตากกระตากกระตากกระไข่ออกมาไข่ออกมาไข่ออกมาโอ้โหวันนี้เมนูไข่ทั้งนั้นล้วนๆเย็นกลับมาเพื่อนก็กินโอ้โหวันนี้ไข่ต้มไข่นึ่งไข่ตุ๋นมีสารพัดไข่ มันก็อร่อยดีเหมือนกันนะ เพื่อนก็กินก็อร่อยอร่อยกันนอนหลับ ตื่นเช้ามาก็บอกเฮ้ย ตายเอ้ยคราวนี้ตาเองแล้วล่ะ ข้าก็จะไปทำไร่ไถนากันวันนี้ทั้งไอ้เสือไอ้ไก่เหยี่ยวก็จะไปกันแล้ว ตายก็บอกไปเลยเองไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวข้าอยู่ทางนี้ข้าจัดการเรียบร้อยว่างั้น ตายก็บอกโอ้โหกูเกิดมากูกินแต่แครอท กูจะหาอะไรเพื่อนกินวะเนี่ย นอนนึกนั่งนึก เอาวะเดี๋ยวทำกูเห็นไอ้เหยี่ยวจับปลานี่หว่า เดี๋ยวไปจับปลาชายแม่น้ำไอ้ตายก็ ไปนั่งรอชายแม่น้ำ เห็น อะไรมันลอยกระหมุกกระหมัวตายกระต่ายมันไม่ดีมันตายเหี่ยวเหี่ยวมองจากฟ้ากระต่ายมองจากชายฝั่ง เห็นอะไรกระหมุกกระหมัวลอยกระมุบกระมับกระมุบกระมับมา ตายนึกว่าปลาใหญ่แล้วพุ่งพรวดเลยโอ้โหชนปังหงายท้องเลย กลายเป็นตอไม้ขอนไม้มันลอยน้ำมาโอ้ยตายหัวโน โอ้ยเจ็บนั่งโอดโอยอยู่พักนึง คิดในใจโอ้ยทำกับข้าวเนี่ยมันยากแท้เว้ยเฮ้ยไม่เหมือนทำนา เอาไงดีวะ กลับมาบ้าน จะไปจับ ฟางอย่างไอเสือก็ไม่ได้กระต่ายตัวนิดเดียวฟางกระทืบตายนึกในใจ <coughs> เอางี้กันแล้วกันวะเห็นไอ้ไก่มันไข่กูเอามั่งสิเดี๋ยวกูไข่มั่งใช่ไหม ไอ้ตายก็จัดการหุงข้าวหุงปลาหม้อแกงมาเลยมาตั้ง ขึ้นค่อมบนหม้อเลยไอ้ตายขึ้นนั่งยองยองบนหม้อเลยเบ่งอืดอืดอืด สักพักหนึ่งแหละ ไม่รู้ไข่หรืออะไรมันหล่นแพะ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 ลงมา ปรากฏว่ามันไม่ใช่ไข่แล้วมันเป็นขี้กระต่าย ไอ้ต่ายก็เอาไงดีวะเฮ้ยกูจะไข่แต่มันกลายเป็นขี้ เอางี้ดีกว่าเว้ย เดี๋ยวต้มให้มันกินนี่แหละหลนปลาร้ามันเลยว่างั้นใช่ไหมไอ้ต่ายก็คนหลนทำให้จนเดือดเยอะน้ำปงน้ำปลาใส่อย่างดี ใกล้จะเย็นแล้วไอ้ต่ายเฮ้ย ไม่ได้เว้ยเดี๋ยวเพื่อนมานี่ กูไม่กินแน่ข้าวมื้อนี้ว่างั้นนะเพราะ อาหารกับข้าวกูมื้อนี้กูไม่กินแน่ไอ้ต่ายก็คิดในใจจะทำไงก็หลบเพื่อนได้ ก็ทำป่วยเลยเป็นไข้โอ้โห คุมโปงจับสั่นงัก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  เพื่อนกลับมาเอ้ยตายเว้ย วันนี้มีอะไรให้ข้ากินบ้างวะเป็นไงบ้างไอ้ตายบอกโอ้ยไม่สบายวะ หนาวหนาวร้อนร้อนว่างั้นไอ้เพื่อนก็ แล้วมึงมีอะไรให้กูกินมั่งเลยกูหิวเนี่ยนั่นแน่มึงไปดูเหอะในครัวน่ะ กูหล่นปลาร้าไว้มึงหม้อนึง มึงกินเถอะแต่วันนี้กูไม่กินกูไม่สบาย ไอ้เพื่อนก็ด้วยความหิว ก็ปรี่เข้าครัวเลยไอ้ต่ายก็คุมโปงทำสั่นงัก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 อยู่ ปรี่เข้าครัวไปก็กินกันไม่ฟังเสียงแล้วคดข้าวมา ตักปลาร้าราดโอ้โห เจ้าต่ายก็นอนคุมโปงสั่นงัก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 อยู่ไอ้เจ้าเพื่อนก็เอาวะ แหมกับข้าวไอ้ต่ายตักปลาร้าหล่นมาแหมไอ้ต่ายมันก็มีฝีมือเหมือนกันว่ามันหล่นปลาร้าอร่อยวะ ส่วนไอ้เจ้าต่ายก็นอนบ่นพึมพำพึมพำไอ้เสือกินขี้กู ไอ้ไก่กินขี้กู ไอ้เหยี่ยวกินขี้กูไอ้เสือได้ยินเฮ้ย ไอ้ต่ายมันเพ้ออะไรว่าพึมพำพึมพำไอ้ไก่ก็บอกว่ามันคงไข้ขึ้นนะมันก็เพ้อไปตามภาษามันก็ไข้ขึ้นนะเดี๋ยวกินเสร็จแล้วค่อยดูมันก็แล้วกัน แหมก็เลยกินไปกินไปเอ้ยต่ายเอ้ยมึงหล่นปลาร้าอร่อยว่ะปลาร้ามื้อนี้ สุดยอดของมึงเนี่ย มึงไม่สบายมึงเลยอดนะเนาะกูกินเต็มที่แล้ววะ พอกินกันเสร็จก็ปรึกษากันเอ๊ะต่ายมันแลดูจะอาการหนัก สงสัยท่าต้องพาไปหาหมอในเมืองแล้วล่ะ ไอ้ต่ายก็ทำสั่นเลยในใจก็คิด ถ้าเพื่อนรู้ว่ากูเอาขี้ให้กินกูตายแน่ กูตายแน่ไงต้องหาทางหนี เสร็จแล้วก็ ไอ้ไก่ ไอ้เหยี่ยวไอ้เสือก็คุยกันตกลงจะให้ไอ้เสือไปส่งไอ้ต่าย บอกว่าเดี๋ยวเอาฟางในปูบนหลังเสือนะ ปูให้เรียบร้อยทำให้ดีจ้ะเดี๋ยวไปส่งไอ้ต่ายในเมืองไปหาหมอหน่อยแต่ว่าไม่งั้นมันตายแน่ดูอาการไม่ค่อยดีเลยเจ้าเสือก็ตกลงปรงใจบอกอ้าวมึงหาไม่ตายขึ้นมาบนหลังกูเลยว่างั้น ก็หาไม่ตายขึ้นมา เสือก็บอกว่าเออเพื่อนเอ้ยงั้นมึงอยู่บ้านเนี่ยเดี๋ยวกูไปคนเดียวนี่แหละไปส่งมันนะ มึงไม่ต้องกลัวหรอกกูเสือไม่มีใครกล้ายุ่งกับกูหรอกบอกงั้นนะเดี๋ยวกูส่งมันถึงในเมืองเสร็จรักษาเสร็จเดี๋ยวพามันกลับอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็เดินออกเดินทาง ส่วนไอ้เจ้าตายนี่อยู่บนหลังเสือก็นอนคุ้นคิด กูนี่ถ้าไอ้เสือรู้ว่า กูให้มันกินขี้นี่กูตายแน่นึกในใจ เอางี้วะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มาถึงป่านนี้แล้วกูไม่คิดจะกลับไปที่เดิมอีกแล้ววะ เอาวะ ต้องกำจัดไอ้เสือคิดในใจเอาไว้ไม่ได้เอาไว้กูตายแน่ ก็พกไม้ขีดมาด้วย คราวนี้ฟางที่อยู่หลังเสือมันแห้งๆใช่ไหม ไอ้ตายก็เอาเลยทำเอามือขยี้ฟางฝัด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 ไอ้เสือก็ถามไอ้ตายมึงเป็นไรวะน่ะโอ้กูหนาวว่ากูจะชักว่างั้นเถอะกูหนาวกูจะชักไอ้เสือก็บอกว่ามึงใจเย็นๆเดี๋ยวก็ใกล้จะถึงแล้วมึงอดทนอีกหน่อยกันแล้วกันนะ ไอ้ตายไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด จุดไม้ขีดเผาฟางที่อยู่บนหลังเสือแล้วพอเผาเสร็จก็กระโดดลง ไอ้เสือก็ไฟลุกบนหลังก็ทำไงวะไอ้ตายก็บอกไอ้เสือเหินไอ้เสือเหิน ไอ้เสือมันตกใจมันก็เชื่อไอ้ตายมันก็ยิ่งกระโดดใหญ่พอยิ่งกระโดดไฟมันก็ยิ่งลุกไฟมันก็ลุกใหญ่เลยโอ้โหไหม้ สมัยก่อนเสือไม่มีลายหรอก มาปัจจุบันเสือมันมีลายเพราะไฟเนี่ยมันไหม้ เป็นลายพาดก่อนเลยเสือวิ่งสุดฤทธิ์เลย ยิ่งวิ่งยิ่งไฟลุกไอ้เสือนึกขึ้นได้เห็นแม่น้ำกระโดดลงแม่น้ำตู ดับไฟได้ทันโอ้โหหลังเหลืองลายหมดตัวเนื้อปอกเปลือกหมดเลย แหมไอ้ตายเอ้ยทำไมมึงทำอย่างนี้วะเนี่ยนึกในใจนะ สงสัยไอ้ตายนี่จะคิดจะฆ่ากูแล้วว่างั้นเนี่ย งั้นกูไม่เอามึงไว้แล้วไล่ตามเขานี่วิ่งไล่ตามไอ้ตาย ไอ้ตายก็วิ่งหนีสุดฤทธิ์เลยวิ่งไปเจอต้นหนามเหยี่ยวต้นหนามเหยี่ยวสมัยก่อนมันจะมีลูกดำๆมันจะเปรี้ยวๆหวานๆลุงต้นไม้ก็เคยกินอยู่เหมือนกันนะสมัยเด็กๆมันมีอยู่ตามท้องไร่ปลายนานะแต่โหหนามเหยี่ยวเนี่ยมันจะมีหนามงงงงเลย ไอ้ตายก็เอาเลยเดี๋ยวก่อนไอ้เสือเฮ้ยมันก็ยังหิวอ่ะเดี๋ยวขอกินไอ้ลูกหนามเหยี่ยวก่อนเถอะ ไอ้ตายเขาก็ทำเป็นว่าใครมือยาวสาวได้สาวเอาใครมือเล็กเก็บได้เก็บเอาใครมือใหญ่ลูดได้ลูดเอาไอ้ตายก็ทำเป็นเก็บทีละลูกสองลูกไอ้เสือก็มองมือเอ้ยกูมือใหญ่นี่ว่ากูลูดเลยดีกว่าไอ้ตายมันจะได้ไม่ต้องกินว่างั้นแล้วก็ลูดพลืดแล้วโอ้โหหนามเหี่ยวที่มือหมดเลย โอ้ยดิ้นพลาดพลาดพลาดแล้วโกรธไอ้ตายไล่กวดอีก ไล่กวดไอ้ต่าย ต่ายก็หนีสุดฤทธิ์เลยไปอีก อันนี้พอไปมันไกลเข้าไอ้ต่ายก็บอกเฮ้ยเสือไอ้เสือเดี๋ยวหยุดก่อนว่ากูเหนื่อยกูเหนื่อยว่าไอ้เสือบอกกูไม่ฟังมึงแล้วมึงจะฆ่ากูกูจะต้องฆ่ามึงให้ได้ เสร็จแล้วก็ ไปเจอกองขี้ควายมันจะมีกองขี้ควายแห้งกับกองขี้ควายเปียก ไอ้ต่ายมันตัวเล็กนี่มันก็ขึ้นไปนั่งกองขี้ควายแห้งนั่งบอกนี่ไงเสือโซฟาอย่างดีว่างั้นน่ะเห็นมากูนั่งนี่สบายสบายมานั่นเนี่ยมึงนั่งกองนู้นสิเดี๋ยวมึงจะได้พักเหนื่อยซะก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไล่กูใหม่ ไอ้เสือก็หลงเชื่อไอ้ต่ายว่าอยู่กันมาตั้งแต่เด็กกันนะไม่ คือลืมทุกทีว่าไอ้นี่ มันเป็นศัตรูมันไม่ใช่เพื่อนก็ลงนั่งเลยพอนั่งทับขี้ไฟขี้ไฟเปียกๆก็แปดโอ้โหกระจายเละเต็มตัวไอ้เสือเลยไอ้เสือโกรธ ไล่ใหญ่เลยเขาวิ่งไล่กันไป ไอ้ต่ายก็ไปเข้าไปในหมู่บ้านไปเจอบ้านยายแม่ไม้ ไอ้ต่ายก็หนีเข้าไปหลบในบ้านยายแม่ไม้ ยายแม่ไม้นี่มีลูกสาวสวยนี่ ต่ายเห็นโอ้โหลูกสาวยายแม่ไม้นี่หยดย้อยเลยว่ะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเสร็จแน่ว่างั้นเนาะพอตกไกลๆโพเพโพเพมืดๆไอ้ต่ายก็เข้าไปปั้ม ลูกสาวยายแม่ไม้ก็ร้องโวยวาย ยายแม่ไม้ก็ออกมาไล่ตีต่ายต่ายก็เพ่นหนีไป ยายแม่ไม้ก็ บอกกับชาวบ้าน บอกกับลูกสาวเดี๋ยวถ้าเจอไอ้ต่ายเนี่ย ต้องเอามันให้ตายถึงแม้ตายก็จะเยี่ยวรดมันสักทีว่างั้นเนี่ยมันทำความแค้นหน่อยกินบนเรือนขี้รดบนหลังคาหนีเข้ามาในบ้านกูอุตส่าห์ช่วยให้ซ่อนหาข้าวให้กินยังจะมาปั้มลูกสาวเขาอีกอะไรเงี้ย โอ้ยังไม่ไม่โกรธมากเลย คราวนี้พอมานานวันนานวันเขาความแก่มันก็เริ่มเข้ามา เจ้าตายมันก็ถึงเวลาที่จะต้องตายมันตายไปแถวป่าละเมาะข้างๆบ้านยายแม่ไม้นั่นแหละ วันหนึ่งยายแม่ไม้ก็เดิน เดินไปในสวนละเมาะไปหาเก็บเงาะมังคุดทุเรียนอะไรเงี้ยเก็บไปเรื่อย ไปเจอไอ้ต่ายตายนอนตายอยู่แต่โหตายนานแล้ว จนเนื้อนี่เน่าไปหมดเหลือแต่หัวกะโหลกกับกระดูกกองเอาเยาะอยู่นั่น ยายแม่ไม้ก็โอ้โห สมใจกูละมึงเอ้ยกูแค้นมึงมานานแล้วไอ้ต่ายเอ้ย คราวนี้เรากูจะเยี่ยวรดมึงสักทีไง ยายแม่ไม้ก็ ถกผ้าถุงขึ้นนั่งค่อมเลย จะเยี่ยวรดไอ้หัวกะโหลกไอ้ต่ายกะเอาให้สะใจมันตายมันจะได้ตกนรกว่างั้นเถอะ นี่แหละเอาเยี่ยวนี่แหละพอเยี่ยวฟูลงไปเท่านั้นเนี่ยโอ้โหยายแม่ไม้หงายท้องตึงชักตาตั้งเลยชาวบ้านเห็นเขาวิ่งมาช่วยกันพาไปส่งโรงพยาบาล โอ้โหชาวบ้านก็ล่ำลือโอ้โหไอ้ตายนี่มันร้ายกาจนะขนาดมันตายแล้วยายแม่ไม้เยี่ยวรดหัวกะโหลกมันเนี่ยชักตาตั้งเลย โอ้โหล่ำลือว่าไอ้ตายนี่มันมีฤทธิ์มากอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้น โอ้ แต่ยังไม่ได้ถามยายแม่ไม้ว่าเป็นไรทำไมถึงชักตาตั้ง กับวันนั้นก็ไปเยี่ยมยายแม่ไม้ก็ไปถามหมอ ว่ายายแม่ไม้เป็นอะไรโอ้โหเยี่ยวรดหัวไอ้ตายเยี่ยวรดหัวกะโหลกไอ้ตายชักตาตั้งเลย หมอก็บอกว่ายายแม่ไม้โดนแตนต่อย <laughs> โอ้โหโดนแตนต่อย มันก็โดนแตนต่อยจริงๆแหละเพราะว่าในหัวกะโหลกไอ้เจ้าตายนั่นน่ะมันตายมานานแล้วมันก็เน่าเปื่อยไปก็เหลือแต่หัวกะโหลกแตนเมื่อเข้าไปทำรังในนั้นน่ะคราวนี้พอยายแม่ไม้ไปเยี่ยวใส่น้ำมันโดนมันก็ฮือขึ้นมาต่อย ก็นึกดูกันแล้วกันว่าจะเจ็บปวดแค่ไหน นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร ก็ลุงต้นไม้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะบ๊ายบาย
โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วครับกับนิทานเรื่องนี้นะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ ถ้าชอบกดไลค์ชอบมากๆก็กด sub นะครับ บ๊ายบายครับ